นี่แสดงว่าช่วงนี้ ผึ้งเริ่มเก็บน้ำหวานแล้วครับผม น้ำหวานเริ่มมากพอดีช่วงว่าซื้อที่ช่วงฝนนั้น เขาจะกินน้ำหวานนั่นแหละครับผม แต่ว่าถ้าจับช่วงนี้ก็ สองขวดไม่ขาดแน่นอนครับผม สองขวดสองขวดถึงได้แน่นอนเลย คือช่วงดักด้านหน้านี่ครับผมจะหนักตึงเลยครับผม ลังนี้นี่ แม่เต็มจังครับผม เดี๋ยวลงจกเลยวะ อืมด้านหลังนี่ก็เต็มเลยครับผม ด้านข้างนี่ก็เต็มเลย เดี๋ยวไป ดูด้านนู้นก่อนครับผม ที่เราวางไว้ว่าซื้อครับผม ว่าซื้ออะไรล่ะ ประมาณเดือนนึงได้ครับผม ช่วง ช่วงต้นเดือนท่านว่ามาแต่ว่าประมาณนั้นครับ มีข้าวที่ครับผมโอ้ โอ้ครับผม ข้าวอืมข้าวเล่ครับผมข้าวเล่ข้าวเล่ นี่นี่นี่โอ้ ที่ข้าวตั้งนี้กันในกระดานนี้ด้วยครับผม ปานครับผม คือโซนนี้ คุณจะเป็นรังโตโตครับผม <coughs> คือรังจะใหญ่ครับ ประชากรก็จะจะมากครับผม โอ้นี่ช่วงนี้ก็เย็นแล้วครับผมแต่ว่า แม่ยังบินเข้าออกออก เดี๋ยว มาวางเพิ่มเลยครับผมแถวนี้ คือโซนนี้ ผึ้งจะเข้าดีครับผม แต่มันผึ้งรังรังรังใหญ่ครับ เดี๋ยวกันนั้นไป ปัก กอไผ่นั่นครับผม นี่ผมเดี๋ยวปะนี่วะ ลองยกเลขครับผม ผมก็ได้ผ้าชุดมามาด้วยครับผม คือจะ <coughs> คือรังเนียน เอ่อช่วงช่วงท่านว่าครับ ไม่ได้จับ แต่ว่าผมมายกลองยกเล่นรังนี่หนักเลยครับผม เอ๊ะถุงมือก็ไม่ได้ผ้ามา โอ้ย ไม่ได้จับเพราะว่า เป็นช่วงฝนครับผม ถึงกับน้ำวันก็ น่าจะประมาณสักสามขวดได้ครับผมคือหยอกหยอกไอ้ลัง คำนวณครับผม แต่ว่าฝนมันตกบ่อยด้วยครับผม เดี๋ยวลงเลย เดี๋ยวใส่ชุดแป๊บครับผม อ่าใส่ชุดเลยครับผม ถึงกับ การกล่าวหาผึ้งครับผม ต้องใส่ชุดป้องกันครับผม คือจะปลอดภัยที่สุดครับ คือ ตำนานนี้ คือไม่โดนแน่ๆครับผมคือกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือ ตาโตกับบวมครับผม <laughs> เดี๋ยวลองยกเลยครับผม ลองยกดูลองยกดู ถ้าน้ำหนักโอเคก็ต้องจับครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ ข่าวเดือน มกราเลยครับผม ถึงฝนมันจะ หมดครับผมจะทิ้งช่วงเลยช่วงนี้ครับผม ถึงว่า ผึ้งก็จะหา ดอกไม้ได้ ได้ได้ง่ายครับผม เดี๋ยวลองหยดเลย ไม่ได้พาถุงมือมา <laughs> คืนได้ครับผม คือ สองขวดนั้นได้แน่นอนครับผม จะนี่ช่วงนี้ครับผม จะนักช่วงหน้านี่ นักนักนี่ครับผมนักช่วงหน้านี้เลย คือแสดงว่าแรงกว่าทำดันนานี่มากครับผม ไปเก็บน้ำวันดันนานี่มาก พาครับผม เดี๋ยวปะนี่วะ รังนี้ คอย มาจับช่วง สิ้นเดือนมกรานี้วะครับผม แต่ว่าถ้าจับช่วงนี้ก็ สองขวดไม่ขาดแน่นอนครับผม สองขวดสองขวดถึงได้แน่นอนเลย คือช่วงดักด้านหน้านี่ครับผมจะนักตึงเลยครับผม แต่ว่าอดใจไว้ เอ่อ ปลายเดือน มกรากับว่าครับผม หรือว่าหรือว่าตอนตอนช่วงกุมภาครับ นี่แสดงว่าช่วงนี้ ผึ้งเริ่มเก็บน้ำหวานนะครับผม น้ำหวานเริ่มมากพอดีช่วงว่าซื้อที่ช่วงฝนนั้น เขาจะกินน้ำหวานนั่นแหละครับผม ถึงผมก็เลยไม่ไม่อยากจะจับครับ ปานปานเอาเกลือไปกินหวานครับผม <laughs> นี่ช่วงหน้านี่ครับผมจะจะนักเลย เดี๋ยวช่วง ไหล ไหลบอกว่าตอนกุมภาช่วงช่วงนี้ครับผม ต้องต้องจัดกับซ้ำนี่อ่ะไป ไปดูรัง ถัดไปครับผม ยังอยู่เรื่องมาไม่รู้ โอ้ ลมเปิดเอ่อ สังสีครับผม ผึ้งยังอยู่ไหม เดี๋ยวต้องเอากาวมาอ๋อน่าอยู่ครับผม เอากาวมา มาเพิ่มในก้นเสาครับผม โอ้ จงคนว่าซื้อกับผมสังสี ลมเปิดซะแล้ว โอ้ เห็นลังบุ้มบุ้มลงจังครับผม ฟ้าลัง นักหนำผึ้งหรือว่าอะไรครับผม มันถูกลงไป เดี๋ยว จกเลยวะครับผม จกเลยวะจกเลยวะ เบาแล้วครับผม ผึ้งไม่มากที่ ปิดฟ้าทั้งวัน เดี๋ยว ป้ามาดูสองหลังนี้พ่อกับผม <coughs> พอดีเย็นเล่นด้วยครับผมต้องกลับบ้าน <coughs> ไปครับผม กลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวค่อยมา วางเพิ่มก็ตรงนี้ครับผม กลางก็ไปนี่ เย็นแล้วครับผม ไปครับกลับบ้านกลับบ้าน